ตอนนี้มีเหตุเพลิงไหม้นะครับผม ขาออกจากสำโรงทาบไปสีขอนะครับ นี่เวลา ตี 5นะครับ1 นาทีนะครับ
บอกว่าเปลี่ยนจอดได้ประมาณ20 คันเปลี่ยนมาเลย
เดินสายเลยให้กูชี้เลยเอ๊ะเดินสายตูนเข้าตูนเข้าตูนเข้า
ต้นข้าวน้ำมันเอาข้างเนาะ
เนี่ยเอาตูนเข้า
มันเป็นข้างอยู่แล้วของเราอ่ะ
โอ้
ครับตอนนี้นะครับรถน้ำ เกาะแก้วนะครับรถน้ำหมื่นศรีนะครับ รถน้ำเสม็ด รถน้ำเทศบาลสำโรงทาบนะครับ อยู่ที่กันเหียนนะครับนี่นะครับเป็นกองไฟที่ไหม้นะครับผม ช่วงนี้เดี๋ยวให้แมคโครนะครับ เขี่ยไม้ที่ ไม่มีไฟนะครับออกก่อนนะครับเดี๋ยวรถดับเพลิงจะเข้าไปเคลียร์นะครับผม นะครับเป็นกองไม้นะครับที่ไหม้ที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ เป็นกองนี้นะครับ ดูแล้วนะครับจากลักษณะนะครับ น่าจะมีลมนะครับลมแรงด้วยนะครับผม โอ้ยไฟบ่แจ้งเลยครับ นะครับหมื่นสีนะครับ มันไหม้จากอะไรวะพี่ นี่ ในเหล็กอะเห็นไหมไฟ น่าจะไหม้จากตรงนู้นเลย
จากอบตไหนครับพี่ เอ๊ะเปลี่ยนไม่เข้าด้านนู้นได้ไหม ไม่ให้มันเข้าตัวอาคารน่ะ
ว่าแล้วไล่สาย
นี่ครับคือบรรยากาศตอน ตี 5:49นะครับ เกือบ1 ชั่วโมงนะครับ ยัง กำลังนะครับกำลังจะควบคุมเพลิงได้นะครับ เกือบ1 ชั่วโมงนะครับเป็นเทศบาลสำโรงทาบนะครับพื้นที่เทศบาลไอรถดับเพลิงเทศบาลเมืองศรีนะครับ แล้วก็เป็นของเกาะแก้วนะครับ แล้วก็เป็นของเสม็ดนะครับไม่รู้เสม็ดไปไหนแล้วนะครับ เพลิงไหม้อยู่นู่นนะครับมาถ่ายน้ำนะครับผม ให้หนึ่งหน่วยนะครับ ในการฉีดพ่นนะครับเพราะว่ามีหลายหัวนะครับแยกหัวออกไปนะครับ เดี๋ยวนะครับเป็นจุดที่เพลิงไหม้นะครับผม ตอนนี้ก็สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับผมสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับ นี่นะครับผม ควบคุมเพลิงอยู่แล้วนะครับน่าจะอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดถนนหลักเลยครับ226ไม่รู้ แต่นี้มายุคานี่
เป็นไม้รวม น่าจะเป็นไม้
6:36นะครับผม ยังไม่ควบคุมเพลิงสนิทนะครับแต่สามารถควบคุมให้อยู่ใน วงเล็กได้แล้วนะครับ แต่อยู่ในวงเล็กอยู่ นี่นะครับผม ตรงนี้ยังเกิดประกายไฟอยู่นะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำเข้าไม่ถึงนะครับตรงนี้ ครับ ตรงนี้
น้ำหมดบ่ ไม่มีใครรีเลย์ให้บ่
เดี๋ยวให้แมคโครเขี่ยไม้ลงมานะครับเพราะว่า ไม้มันยังกองกันอยู่นะครับฉีดน้ำเท่าไหร่ไฟมันก็ลุกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไม้มันยังกองกันนะครับเดี๋ยวให้แมคโครเขี่ยลงมาครับ แล้วก็ค่อยๆเรียงน้ำเอานะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ดับครับผม 7:13ครับ ยังไม่ได้กลับเลยครับ